ผมสร้างระบบขึ้นมาเพราะว่าอะไร อยากให้ทุกคนมี ธุรกิจเป็นของตัวเอง โอเค ให้ทุกคนมีธุรกิจเป็นของตัวเองทุกคนจะได้ มาเป็นเจ้าของแบรนด์ที่นี่ เข้าใจใช่ไหมผมจะให้ทุกคนเป็นเจ้าของแบรนด์ feeling กันคือการเป็นเจ้าของแบรนด์ คุณไม่ใช่ตัวแทน ไม่ใช่ลูกจ้างไม่ใช่ partner คุณเข้ามาเป็นเจ้าของผมจะฝึกให้คุณเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วก็เป็นนักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ หน้าที่คุณคือมาเรียน คุณแค่ต้องคุณสมบัติเดียวที่คุณจะต้องมีคือบังคับตัวเองให้ได้ เพราะผมไปบังคับคุณมาเรียนไม่ได้ คุณเข้าใจใช่ไหม ผมไปบังคับคุณมาเรียนไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณต้องบังคับตัวเอง เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับนิสัยของคุณแล้วว่าคุณชอบเรียนรู้ไหมอยากทำธุรกิจไหมเข้ามานั่งเรียน นะผมจะให้คุณทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วสอนโดยผมความรู้ที่มี7 ปีที่ทำมา จะมอบให้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะ ผมไม่มีทางที่จะเอาปลาให้คุณกินแน่นอน เพราะว่าอะไร เดี๋ยวก็หมด หมดเสร็จแล้วก็เล่ร่อนหากินไม่เป็นก็ลำบากอยู่ดีเดือดร้อนประเทศชาติอีก มาทำที่นี่เดี๋ยวจะสอนให้หาปลา จับปลากินเป็น เวลาจับปลากินเป็นคุณหากินเท่าไหร่ก็ได้และที่สำคัญคุณยังสามารถที่จะช่วยเหลือแบ่งปันเพื่อนที่กำลังลำบากได้ นะ เพราะฉะนั้นทุกคนเข้ามาที่นี่ทุกคนจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจนะ ผมจะเอาโอกาสให้กับทุกๆคน อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะรับมันหรือเปล่า โอเค ผมจะเอาโอกาสให้กับทุกๆคน ผมจะเอาความเป็นเจ้าของธุรกิจให้กับทุกๆคนนะการที่คุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยถ้าคุณไม่มีเงินล้านหนึ่งคุณเลิกฝันเลิกฝันไปเลยสำหรับการทำอาหารเสริมการทำธุรกิจนะถ้าไม่มีเงินล้านหนึ่งเลิกฝัน แต่ปัจจุบันนี้เรามีสินค้าประมาณ60กว่าแบรนด์ผมลงทุนประมาณเกือบ100 ล้านบาทสินค้าอยู่ในโกดังประมาณ 6-7 แสนชิ้น โอเค 6-7 แสนชิ้นคุณไม่จำเป็นจะต้องมานั่งตรงสต็อก นะแอปพลิเคชันผมลงทุนให้ทีมพัฒนาผมจัดการหาให้แล้วความรู้ในธุรกิจมานั่งสอนเช้าสอนเย็นมีระบบช่วยทำสอนการเงินสอนทุกสิ่งทุกอย่าง คนที่จะไม่สำเร็จใน Droprich คือคนที่ไม่เชื่อแล้วก็ไม่เอาจริงเอาจังแล้วก็เยอะใช้สมองตัวเองเป็นใหญ่ นะ คุณอยากจะทำที่นี่สำเร็จคุณไม่ต้องคิดเอง เพราะผมเป็นคนสร้างระบบมันขึ้นมานะ ทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้มีปัญหาการเงิน เพราะฉะนั้นชีวิตผมดีกว่าทุกคนอยู่แล้วตอนนี้ คุณก็แค่มาทำตาม แล้วมันจะรอด เข้าใจว่ามันจะรอดไหม แล้วคุณจะรอด เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเราจะเป็นเจ้าของแบรนด์ยังไงอยากเป็นไหมเบื่อยังเป็นลูกน้องเขาเนี่ย เบื่อยังเบื่อยัง เบื่อการเป็นลูกน้องเขายัง เนาะพอแล้วเนาะ จะพอได้ยังไอเป็นลูกน้องชาวบ้านเขาเนี่ย พอได้แล้วมั้ง กี่ปีแล้วเนี่ยทำมาเนี่ย โอเคปีนี้พอนะ สัก3 เดือน6 เดือนนี่พอแล้วนะ โอเคไหมครับ คุณแค่มานั่งเรียนที่ผมสอนทุกๆวันเนี่ยอย่าขาดแม้แต่วันเดียวเนี่ยก็รอดแล้ว นะ พอได้แล้วกับการเป็นลูกน้องชาวบ้านเขาเนี่ย นะ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวก็มีหุ่นยนต์มาทำแทนคุณนะ อ่ะเดี๋ยวจะให้ทุกคนเป็นเจ้าของ ธุรกิจ นะ ทีนี้นะ ผมเนี่ย ให้โอกาสทุกคนมาทำที่นี่มาเป็นเจ้าของธุรกิจนะ ไม่ได้มาเป็นตัวแทนนะเฮ้ยไม่ได้มาเป็นตัวแทนไม่ได้มาเป็น partner ผมจะสอนคุณเป็นนักธุรกิจ นะ สอนทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่การทำธุรกิจการใช้ชีวิตการใช้เงินทำงานจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินยังไงทำตามนะผมก็ได้พิสูจน์ไปแล้วว่าทำให้อีทิปเด็กบ้านนอกคนหนึ่งมี18 ล้าน มาตัวคนเดียวไม่มีตังค์ นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเอง อ่ะทีนี้มารู้เรื่องระบบก่อน จดนะสมุดปากกาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าระบบมันคืออะไร นะ จดลงไปเวลาใครถามเนี่ย Droprich เราทำแอปอะไรเราทำแอปช้อปปิ้ง นะเราทำแอปช้อปปิ้ง นะโหลดกันยัง นี่แอปเราโหลดได้ทุกสำนักนะ Apple Store Google Play นะ อ่ะ นี่ เวลา search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้าไปใน App Store นะอันนี้เป็นของ Apple นะ search เข้าไปนะอันนี้เป็นแอปเราเห็นไหมมันขึ้นว่าสุขภาพความงามอาหารเสริมมันเป็นแอปช้อปปิ้งเราคลิกเข้าไปเขียนโดยคนไทยพัฒนาโดยคนไทยนะประมาณเวอร์ชัน2.3 ต่อไปแล้วแอปเราจะสวยกว่านี้ดีกว่านี้สามารถสั่งซื้อสินค้าง่ายกว่านี้เห็นไหม เป็นแอปสุขภาพอาหารเสริมความงามเครื่องสำอางเนี่ยไปโหลดซะนะ อ่ะ โอเค จะเป็นเจ้าของแบรนด์ได้ยังไงนะ โอเคจะเป็นเจ้าของแบรนด์ได้ยังไง ทุกคนลองคิดดูนะ อ่ะ ในระบบเราเนี่ยมันจะมี อยู่3ตำแหน่งจดลงไป นะ3ตำแหน่ง นะในระบบเรามันจะมี3ตำแหน่งมีลูกค้า โอเคมีลูกค้า มีผู้บริหาร มีเจ้าของกิจการเจ้าของกิจการใหญ่สุดนะ ลูกค้าคือ customer ผู้บริหารคือ CEO BO คือเจ้าของกิจการคุณเห็นไหมในตำแหน่งเรา ไม่มี partner ไม่มีตัวแทน มีแต่ลูกค้า ผู้บริหาร แล้วก็เจ้าของกิจการ รายได้ ไม่เหมือนกัน ลูกค้ามีหน้าที่แค่ซื้อกินอย่างเดียวคือช้อปปิ้งซื้อกินอย่างเดียว โอเค ลูกค้าซื้อกินลูกค้าซื้อหนึ่งชิ้น นะลูกค้าซื้อหนึ่งชิ้นซื้อกินอย่างเดียว นะครับ สำหรับผู้บริหาร และก็เจ้าของกิจการ อันเนี้ยจะมีรายได้เยอะนะอ่ะ ผู้บริหาร CEO เนี่ยกำไรชิ้นละประมาณ600 บาท จดนะ BO กำไรชิ้นละประมาณ800 บาท กำไรต่อชิ้น นะกำไรต่อชิ้นนะสินค้าราคาปลีกเนี่ยราคาประมาณ 1,200 บาทไม่รวมของแถมของแถมเนี่ยเราให้ นะสินค้าราคาปลีก 1,200 นะ ตำแหน่ง CEO เนี่ยกำไรชิ้นละ600นะครับ ตำแหน่ง BO ที่เป็นลูกค้าไอ้ที่เป็นผู้บริหารเนี่ยกำไรชิ้นละ800ตอนนี้สต็อกในโกดังสต็อกในโกดัง มีอยู่ประมาณ 500,000 600,000 ชิ้นนะ อ่ะตีไป 500,000 คร่าวๆ 500,000 ชิ้นนะ ปีที่แล้วสต็อกไปประมาณ80 กว่าล้าน คูณเอา อ่ะคูณเอานะ ถ้าเป็นผู้บริหาร 500,000 ชิ้นคุณคูณอะไร คูณอะไรครับ คูณ600ดูเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะคูณมา ถ้าตำแหน่ง BO ตำแหน่ง CEO นะมีทั้งหมด 500,000 ชิ้นคูณ800อ่ะเป็นเงินเท่าไหร่ สินค้าที่ มีอยู่ประมาณ 500,000 ชิ้นคูณเอา ในแอปมันจะมีทั้งหมด3ตำแหน่งดูตำแหน่งดูตรงนี้นะ ตำแหน่งดูตรงนี้เนี่ย นี่ ตำแหน่งดูตรงนี้นี่นะ BO เนี่ยตอนนี้ตำแหน่งนะตำแหน่ง BO เห็นไหม ตำแหน่ง BO ดูตรงนี้ โอเคไหมครับดูตำแหน่งอ่ะ นะ อ่ะประมาณนั้นนะ ทีนี้นะ ทีนี้นะ กำไรต่อชิ้น นะ CEO กำไร 50% โอเค BO กำไร 70% คือ800 บาทสินค้าเต็มโกดัง คุณเห็นไหมว่าและที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะเรามีทั้งหมด60ตัว60แบรนด์ คุณไม่จำเป็นต้องสต็อก ไม่จำเป็นต้องลงทุน เรามีแอปพลิเคชัน โอเค บอสเสื้อสวยอยากให้เสื้อ อยากเสื้อสวยอยากให้เสื้อเป็นบอสเดี๋ยวค่อยไปซื้อมีตังค์เดี๋ยวพาไปซื้อ โอเค ซึ่ง อ่ะถามเลย นะ เอาแบบจับถามเพื่อนๆเลย คุณว่ากำไร 50% กำไร 50% โอเค ไปเปิดบินเท่าไหร่ข้างนอก เปิดบินเท่าไหร่ ข้างนอกเปิดบินเท่าไหร่กำไร 50% แม่งมีแน่ๆหมื่นชิ้นหลักล้าน ที่ผมเห็นแวบๆกำไรประมาณ กำไรนะ สต็อก50กำไร 50% นะแม่งไม่ต่ำกว่า4ล้านบาท4ล้านบาท ไม่ต้องไปสนใจว่าขายได้ไม่ได้สต็อกก่อน4ล้านกว่าบาท คุณถึงจะได้กำไร 50% นะเพราะฉะนั้นแม่งห่างไกลนะ หนึ่งคุณเอาสมมติสินค้าทั่วไปราคาประมาณ800 900ราคา 50% 400 คูณ 10,000แม่งตกประมาณ4ล้านอ่ะ โอเค นะครับ ทีนี้นะแค่ทุกคนเป็นเจ้าของ ID เนี่ยนะแค่ทุกคนเป็นเจ้าของ ID เนี่ย คุณก็คือเจ้าผู้บริหารแล้ว โอเคคุณคือเจ้าของแล้วอะ สินค้ามีเยอะแค่คุณไม่ต้องเอาสินค้าไปกองอยู่ที่บ้าน อ่ะเก็ตไหม แค่มี ID คุณคือเจ้าของธุรกิจแล้ว หลังจากนั้นรักษาไว้ดีๆนะโอเครักษาไว้ดีๆนะเงินจะเด้งเข้า real time เงินจะเด้งเข้า real time เวลาใครช้อปปิ้งเวลาใครซื้อเนี่ยเงินจะเด้งเข้า real time มีแอปให้ใช้ เข้าใจคำว่ามีแอปให้ใช้มีกลุ่มสอนงานให้ นะมีกลุ่มปิดการขายให้มีกลุ่มสอนงานมีกลุ่ม train งานให้ โอเคไหมครับ สิ่งที่มันมีมูลค่า แล้วมันจะทำเงินให้คุณหลายล้านคืออะไรรู้ป่ะ คือ ID ที่มันงอกเงย คุณช้อปปิ้งยกตัวอย่างคุณซื้อสินค้าไปเนี่ยคุณกิน happy ชีวิตดีโอเคแหละแต่สิ่งที่มันมีมูลค่ากว่านั้นคือ ID เนี้ยที่มันได้กำไร 70% ที่มันจะผลิตเงินให้เราตลอดชีวิต อันนี้คุณจะต้องครอบครองมันให้ได้ เข้าใจไหมสินค้าเดี๋ยวแดกไปเดี๋ยวมันก็หมด ถูกป่ะแต่สิ่งที่มันทำเงินให้เราตลอดเวลาคืออะไรคือ ID ต่างหาก โอเค คือ ID ต่างหาก เพราะฉะนั้นนะเราแค่เป็นเจ้าของ ID เราก็สามารถผลิตเงินได้ตลอดชีวิตแล้ว เพราะมันงอกเงยมันผลิตเงินได้ตลอดนะครับ ทีนี้เราจะเป็นเจ้าของ ID ได้ยังไง ช้อปปิ้ง1ชิ้น 1,200 คุณได้ ID คุณได้ ID อะไร ID BO แค่ 1,200 ได้ของไป และ ID นั้นผลิตเงินให้คุณ ชิ้นละ600 บาท ตลอดมีสินค้าเต็มโกดังนะ คือเหมือนคุณได้เป็นเจ้าของได้เป็น partner แล้วล่ะแค่ 1,200 และถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของกิจการ โอเค เป็นเจ้าของกิจการ คุณสั่ง3ชิ้น กินแค่ครั้งเดียว สั่ง3ชิ้น กินครั้งเดียวนะและ ID นี้จะผลิตเงินให้ชิ้นละประมาณ800 บาท